มีคนหลับปุ๋ยอยู่
ทุกคน อยู่ตอนนี้ <coughs> อยู่บนไอ้นี่นะ
ไม่ต้องว่าแต่อยู่ข้างบน
นี่อยู่บนชมวิว
ชมวิวไม่ต้องยืนนั่ง
นี่นะ
นั่งเขาจะได้เห็น
นี่คือชมวิวของเมมี่เอง
เขาจะได้เห็นพื้นดินเนี่ยถ้ายืนเขาก็ไม่เห็น
ไม่ นี่ไปดูต้นกระบองเพชรกันไหม ไปดูตอนนี้เมมี่กำลังเดินอยู่โอ๊ยโอ๊ยจะตก
ให้มันนะ
<laughs> โอ๊ยโอ๊ย
เนี่ยเขาทำไม้ให้แล้วไปเอาลงมาเดี๋ยวไม้กระดกมาตกมาเลยนะ
เดี๋ยวเราไปดูต้นกระบองเพชรแบบนี้เดี๋ยวพยายามหยุดคลิป
เดี๋ยว
เล่นคือต้นกระบองเพชรเมมี่ไปต่อไม่ได้แล้วเดี๋ยวตก นี่นะจ๊ะต้นกระบองเพชรทั้งหลายโอ้ เมมี่พยายามกลับมาที่เดิมนะคะ อยู่ที่เดิมไม่ตกเลย บายบาย